ผมเดินมาแบบตึงๆ โคตรเท่โคตรอันตราย ทำไมเกมแหลกจังวะ โอเค แล้วขายปืนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะ
โอ้
จะเอาปืนไหม
เออ ขอ ขอลองปืนนี้หน่อยครับ อืม
ได้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
เออ คือผมปวดฉี่ผมมาแล้ว วิ่งครับวิ่ง ตื้อ วิ่งครับ วิ่งแบบพี่ตูนครับ นี่วันนี้วิ่งยังตก ตกครับ ตกแล้ว นี่ใคร เฮ้ย ผีไรหน้ายิงยิงยิงตุ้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 ง
เออผีไรหน้าผีไรหน้าผีไรหน้า
เรามีแล้ววิ่ง สวัสดีครับบูนะครับผม วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้เราเอาเพื่อนเรามาด้วย เสียงหน่อย ขอ เสียงหน่อย
What's up?
นี่เพื่อนผม ตัวใหญ่ มันไปอัพตัวใหญ่มา ก็วันนี้ก็จะมาดูอัปเดต boke Heaven นะ นี่ก็จะมีข้างบนด้วย
ในห้องนี้
อันนี้ข้างบนก็จะเป็นแบบเหมือนกับพิพิธภัณฑ์นะทุกคน
ใช่
เฮ้ยกระดูกใครวะเนี่ย
โอ้ยเจอ มันคือกระดูกไดโนเสาร์พันล้านปีนี่หว่าเตอร์
ไม่ใช่แล้ว มันเล่าอะไรวะพีซไว้อีกหนึ่งนาทีจะเกิดอะไรขึ้นวะ
อ๋อมันมันได้เปลี่ยนมันได้เปลี่ยนแบบนี้ได้แบบเป็นแบบมันเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยรูปอะไรต่างๆอ่ะ มันมันของมัน
อันเนี้ย
ตอนแรกมันเป็นร้านตอนแรกมันเป็นร้านรักษาเว้ย
หยุดก่อนจะอธิบาย อันเนี้ยคนเนี้ยผมจำได้ มันคือ เอ่อ คน คนทำเมือง Brookhaven นี่คือเมีย
อ๋อ
นี่ก็คือเมือง Brookhaven สมัยก่อน
นี่แหละนี่นี่แหละเนี่ย
คนเนี้ย
อันอันพ่อเขา
คนนี้อาจจะเป็นพ่อหรือบาทหลวง หรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็เป็นกระดูกนะ แล้ววันนี้เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่มีโจรมาลักพาตัว เออเด็ก ใช่ เพราะผมมั่วทุกอย่าง เป็นไงผมมั่วเก่งไหม เอ้ยจริงด้วยว่ะ แล้วก็
สามสองหนึ่งอ่ะยังไงเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้เป็นอะไรดี
เขาบอกว่า จะเปลี่ยนเป็นอะไรระหว่างเอออะไรวะ dealership
ไปเป็นอะไรสัก อันนี้จะรีบเปลี่ยนทำไมล่ะโอ้
dealership
nice
โอ้ dealership ก็เป็นแบบร้านขายรถ
โอ้ร้อยหนึ่งนาทีเลยอ่ะ
ไม่มันก็มีเป็น มันมันมีเป็นพิพิธภัณฑ์ ร้านขายรถ
อุ้ย
แล้วก็ร้านอาหาร
เราสามารถเอา เราเราสามารถเอามานี้ได้ด้วย ไอ้นี่เป็นเด็ก
Don't care ติดไอโฟนแล้วติดไอโฟน เดินหนี ก็เราจะขับดู ดูอันอื่นอีกนะทุกคนเดี๋ยวเรา
รู้ไหมชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีโมนี่
แม่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูของจริงวะ เออของจริง
เป็นไร ขยะวะ
โอเคทุกคนหลังจากเราเจอเราเจอคนแต่งตัวที่ตีเกินไปแล้ว
แต่งแต่งตัวบนล้อแต่งตัวบนล้อโลบักแท้
เจอกันข้างหน้าแล้วก็เดินหนีมาแล้วคน
ดูดูดูที่แท้จริงเป็นเป็นแค่ไอ้ไก่
<laughs> เออแล้วทุกคนเราก็
ไก่
ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนเราก็จะเออ ไปปล้นแบงก์กัน ไม่ปล้น
ไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ
เราขอดูคอมเมนต์ก่อนวะ โอ้คอมเมนต์อันนี้เป็นคอมเมนต์คนไม่ค่อยคอมเมนต์ แล้วใครมันมาวางรถตำรวจ ใครมันมาวางรถตำรวจในเรือดำน้ำวะเนี่ยเฮ้ยเทสดีว่ะ เอ้ยเทสดี
ที่แท้จริงคือ
เทสเทสดี ที่แท้จริงกดไม่ติดด้วยอ้อที่แท้จริง what the heck bro โอเค
นี่ไงนี่ไงหน้าเขา
อัปเดตก็เออขอจบเพียงแค่เออโอเคเอามันไปไกล
อ๋อ
ก็วันนี้ขอจบคลิปไปแค่นี้นะทุกคนก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับทุกคนเออ
ได้จบได้ไม่ดีเลย
ผมเพิ่งตื่นนอนอ่ะ แล้วก็เออเพื่อนผมวันนี้ก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย